บ้านโพนแสงเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ห่างไกลความเจริญ ถนนลูกรังเต็มไปด้วยฝุ่นสีแดงคลุ้งในฤดูแล้ง และกลายเป็นปลักโคลนลื่นยิ่งกว่างูในฤดูฝน ที่นี่มีความเชื่อประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง บ้านใดที่มีชาย จะต้องแขวนผ้าถุงไว้หน้าบ้าน กันผีแม่ม่าย แม่คำแปง ชื่อของหญิงม่ายที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ในตอนกลางคืน แต่ก่อนเธอไม่ใช่ผี ไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นหญิงสาวที่งามล้ำ เป็นบุตรีของหมอพื้นบ้านผู้เก่งกล้าในอดีต ผู้รู้ทั้งสมุนไพร เวทมนต์ และคาถาโบราณ เธอเติบโตมาในบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ กลางไร่กลางนา เมื่ออายุสิบหก คำแปงแต่งงานกับพ่อศิลป์ หนุ่มชาวนาใจซื่อคนหนึ่งในหมู่บ้าน ทั้งคู่รักกันดี แม้จะไม่มีลูกเสียที แต่ก็อยู่กันอย่างสงบสุขนานนับสิบปี จนวันหนึ่ง ร่างไร้วิญญาณของศิลป์ถูกพบในท้องนา กลางฝนตกหนัก ข้างร่างไม่มีรอยบาดแผล ไม่มีร่องรอยของสัตว์ร้าย มีเพียงผิวซีดขาวเหมือนคนถูกดูดเลือด แม่คำแปงร้องไห้จนแทบขาดใจ แต่น้ำตาของเธอไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเชื่อในความบริสุทธิ์ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นว่า เธอคือคนทำเสน่ห์ใส่ผัว แล้วดูดเลือดเขา บางคนบอกว่า เห็นเธอเดินตอนดึกถือหม้อยา บางคนว่าเห็นเธอเก็บสะเดา มาทำพิธีใต้ต้นไม้หน้าบ้าน เรื่องเล่าปากต่อปาก กลายเป็นความกลัว ความกลัวกลายเป็นความโกรธ และความโกรธกลายเป็น ชาวบ้านนับสิบคน มัดแม่คำแปงแล้วลากไปยังต้นสะเดาหน้าบ้าน แม้เธอจะร้องขอ ร่ำไห้ และพูดถึงความบริสุทธิ์ ก็ไม่มีใครฟัง ข้าไม่ได้ทำ พวกเจ้าจะทำบาปทำกรรมกันไปถึงไหน แต่เสียงของเธอก็กลืนไปกับเสียงฟ้าร้อง เธอถูกลงทัณฑ์ใต้ต้นสะเดา โดยที่ไม่มีใคร กล้านำร่างที่ไร้วิญญาณของเธอไปเผา หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทุกปีจะมีชายหนุ่มต้องกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ อย่างไร้เหตุผล กลางคืนจะมีเสียงผู้หญิงเรียกเบาๆที่หน้าบ้าน เด็กเล็กๆจะเห็นหญิงสาวผมยาวนั่งอยู่บนหลังคา บางคนฝันว่าได้นอนกอดกับหญิงสาวแปลกหน้า แล้วตื่นมาด้วยอาการหมดแรง จนกระทั่งขาดใจ เสียงรถกระบะเก่าๆ กระแทกหลุมโคลนดังกึกๆ ไปตามถนนลูกรัง ที่ทอดยาวเข้าสู่หมู่บ้านโพนแสง พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงแสงจันทร์ครึ่งดวง ที่หลบอยู่หลังเมฆครึ้ม
ถึงเสียทีบ้านโพนแสง
เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งพูดขึ้น เธอชื่อนิดหน่อย นักข่าวภาคสนามจากช่องเล็กๆ ในกรุงเทพ ครั้งนี้ เธอมาตามรอยตำนานผีแม่ม่ายที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล เพราะมีคลิปจากชาวบ้านอัดเสียงได้ว่า
มันมาอีกแล้ว เสียงผู้หญิงหัวเราะตอนตีสาม มันมาเอาวิญญาณชายหนุ่มไปปีละคน คนนี้คนที่สิบสองแล้ว
สำหรับนิดหน่อย เรื่องพวกนี้ คือวัตถุดิบดีๆสำหรับทำข่าวผีให้เรตติ้งพุ่ง เสียงดังจากโทรศัพท์มือถือ ขณะที่นิดหน่อยยืนอยู่หน้าศาลไม้เล็กๆ ใต้ต้นสะเดาแก่ขนาดสามคนโอบ ที่นี่คือจุดที่หญิงม่ายคนหนึ่งถูกชาวบ้านลงดัน เมื่อหลายสิบปีก่อน โดยชาวบ้านเชื่อว่าเธอกลายเป็นผีแม่ม่ายและออกล่าผู้ชายทุกปี แต่ทันใดนั้น ก็มีเสียงบางอย่าง ดังออกมาจากพงหญ้าข้างทาง ทำให้นิดหน่อยหันไปทันที เธอส่องไฟฉายไป พบเงาร่างบางของหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังยืนหันหลังอยู่ข้างต้นไม้ ผมยาวสยายเอาเกือบถึงพื้น ชุดสิ้นลายเก่าขาดรุ่งริ่ง ยืนแน่นิ่งไม่ขยับ
นั่นใครคะ
นิดหน่อยตะโกนไป แต่ร่างนั้นกลับหายวับไปกับสายลม เช้าวันรุ่งขึ้น นิดหน่อยเดินทางไปหายายคำ หญิงชราผู้เฝ้าศาลแม่คำแปงมาตลอดหลายสิบปี ยายคำเป็นคนแก่ที่มีแววตานิ่งลึก เสียงแหบพร่า เหมือนคนเห็นทุกอย่างมาหมดแล้วในชีวิต หลาน ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผีแม่ม่าย ก็ต้องฟังให้จบ ฟังให้ถึงตอนจบ ไม่งั้นมันจะตามมาในฝัน นิดหน่อยนั่งฟังโดยไม่กระพริบตา ยายคำเริ่มเล่าเรื่องในอดีตชัดเจน ราวกับเพิ่งเกิดเมื่อวาน
แม่คำแปงบ่ได้ทำร้ายผัว เธอเป็นคนดี แต่ถูกความกลัวของคนทำร้ายจนสิ้นใจ ตอนเธอขาดใจ เธอสาบานว่าจะกลับมาเอาผัวของทุกคนในหมู่บ้านนี้ให้หมด หลายสิบปีผ่านไป ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนมาสิบกว่าปีมานี้ ผู้ชายที่มีเมีย จะจากไปแบบผิดธรรมชาติทีละคนในทุกปี และตอนนี้ก็เป็นคนที่สิบสามแล้ว
เสียงหมาเห่าดังขึ้นหน้าบ้าน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ราวกับบางสิ่งกำลังฟังอยู่ใกล้ๆ ยายคำหันมามองหน้านิดหน่อย แล้วพูดเสียงเบา
เจ้ามากลางเดือนดับ มันกำลังมองอยู่จากเงาใต้ต้นสะเดา แน่ใจนะหนู ว่าจะนอนที่นั่น
เสียงยายคำสั่นพร่า ขณะยืนมองนิดหน่อยที่แบกเป้ใบใหญ่ ก้าวเท้าไปทางเรือนไม้เก่าใต้ต้นสะเดา
ถ้าแรงจริง ก็ยิ่งต้องถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวผีจะเป็นคนดังโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะ
ยายคำถอนหายใจยาว ก่อนจะยัดด้ายแดงเส้นหนึ่งใส่มือเธอ
ผูกไว้กับข้อมือหนู กันมันแฝงร่าง ถ้าได้ยินเสียงใครเรียก อย่าขานรับเด็ดขาด
บ้านไม้ใต้ถุนสูงกลางทุ่งหญ้ารกร้าง มีต้นสะเดาใหญ่อยู่ข้างบ้าน เสาไม้มีรอยแหว่ง กำแพงบางช่วงถูกปลวกแทะเป็นรู แต่ที่แปลกที่สุดคือ กลิ่นดอกจำปีโชยอ่อนๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ไม่มีต้นจำปีสักต้น นิดหน่อยพึมพำ ขณะปัดฝุ่นในห้องนอนเธอ จัดกล้องวางไว้หลายมุม เปิดเครื่องบันทึกเสียง แล้วเอนตัวลงบนฟูกเก่า กล้องหน้าบันทึกไว้ตลอดเวลา ตอนนั้นตีสองสิบสาม นิดหน่อยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงกระซิบข้างหู
นิดหน่อยเปิดประตูให้ฉันหน่อย
เธอเบิกตากว้าง กลั้นหายใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตัดสินใจคว้าไฟฉาย เธอเดินออกจากห้องนอน ค่อยๆผลักประตูออกไปนอกชานเรือน และพบว่าประตูเรือนเปิดอ้าอยู่แล้ว ในเงามืดใต้ต้นสะเดา เธอเห็นผู้หญิงผมยาวหันหลังอยู่ ผมของหล่อนเปียกน้ำ ปลายผมหยดแหม่ลงบนพื้นดิน
ใครนะ
หล่อนไม่หันเพียงเงียบ แล้วพูดเสียงเรียบเบาราวกับลอยมากับลม
ฉันไม่เคยหลับเลยสักคืน เธอรู้ไหม ว่าการตื่นตลอดกาล มันทรมานแค่ไหน
ทันใดนั้น เสียงกล้องบันทึกในห้องเปิดเองดังแกรก นิดหน่อยหันกลับ แต่เมื่อหันไปทางต้นสะเดาอีกครั้ง หญิงผู้นั้นหายไปแล้ว รุ่งเช้า ขณะเดินกลับจากเรือนร้าง นิดหน่อย พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมทาง เขาหันมายิ้มให้เธอ
มาจากกรุงเทพเหรอครับ ผมชื่อเคน เป็นคนบ้านนี้ แต่ไม่ค่อยอยู่หมู่บ้านนานหรอกครับ เพิ่งกลับมางานศพ
งานศพใครคะ
นิดหน่อยถาม ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบว่า
ไอ้พบเพื่อนผม มันเสียเมื่อคืน น่าจะเป็นรายที่สิบสามแล้ว
เขาหันกลับไปมองเรือนร้าง ที่อยู่ลิบๆแล้วพูดเสียงแผ่ว
บ้านหลังนั้น ผมเคยนั่งเล่นอยู่ทุกวันตอนเด็ก จนคืนหนึ่ง ผมเห็นผู้หญิงนั่งหวีผมใต้ต้นสะเดา แล้วเธอถามผมว่า จะอยู่กับฉันไหม
นิดหน่อย ขนลุกซู่ทันที คืนที่สองในเรือนร้าง นิดหน่อยนั่งกางโน้ตบุ๊กในห้องพักเล็กๆที่ยายคำจัดให้หลังวัด ใต้แสงตะเกียงน้ำมัน กล้องจากเรือนร้างถ่ายได้หลายคลิป บางคลิปปกติ แต่คลิปสุดท้ายก่อนเธอตื่นเมื่อวาน กลับทำให้หัวใจเธอเย็นเฉียบลงทันที
นิดหน่อยเปิดประตูให้ฉันหน่อย
เสียงกระซิบเบาจากคลิป บันทึกชัดเจนกว่าที่เธอได้ยินในตอนฝัน ภาพจากกล้องเห็นเธอนอนนิ่งบนฟูก แต่มีเงาของหญิงสาวนั่งยองอยู่ที่ปลายเตียง เงานั้นหวีผมและมองกล้องตรงๆ วันต่อมา นิดหน่อยนัดเจอกับเคนที่ลานวัด ชายหนุ่มรูปร่างสูง ลักษณะแปลกตาไปจากคนอื่น เขายังดูหนุ่มแต่แววตากลับเหมือนคนผ่านชีวิตมาหลายชั่วอายุคน
คุณเคนเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายไหม
นิดหน่อยถามตรงๆ
ผมไม่เชื่อครับ
เคนยิ้ม
แต่ผมเห็นเธอมาตั้งแต่เด็ก เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นบางอย่าง ที่คนไม่เข้าใจ
เคนเล่าต่อว่า เขาเกิดในบ้านหลังเดียวกับแม่คำแปง
แม่ผมจากไปตอนคลอดผม ยายบอกว่า ตอนคลอด มีหญิงชุดดำมานั่งเฝ้าที่ปลายเตียง แล้วหายไปตอนฟ้าผ่าและตั้งแต่นั้นมาผมเห็นเธอในเงา ทุกครั้งที่พระจันทร์ดับ
นิดหน่อยตัดสินใจกลับไปเรือนร้างอีกครั้ง พร้อมเคนที่อาสามานั่งเฝ้าด้วย เธอติดกล้องเพิ่มเติม และตั้งเครื่องบันทึกเสียงรอบห้อง
อย่าเผลอหลับนะ
เธอเตือนเคน
ผมไม่เคยหลับเวลาจันทร์ดับ ไม่ใช่เพราะกลัว
เขาพูดเสียงเรียบ
แต่เพราะผมรู้ว่า เธอมา
คืนนี้ ลมสงัดผิดปกติ กลิ่นดอกจำปีลอยมาแรงกว่าเดิม เวลานี้ตีสาม เสียงในเครื่องบันทึกดังขึ้นเอง
นิดหน่อย เคน อยู่กับฉันสิ อย่าไปไหนเลย
นิดหน่อยรีบเปิดไฟฉาย แต่ทันใดนั้นไฟดับ ความมืดโถมเข้ามาในห้องพร้อมลมหอบใหญ่ และเสียงหวีผมช้าๆ
เธอมาแล้ว อย่ามองตาเธอเด็ดขาด
เคนพูดเสียงเย็น นิดหน่อย หลับตาแน่น แต่กลับได้ยินเสียงหญิงสาว กระซิบชิดหู
จำฉันไม่ได้เหรอหน่อย เธอเหมือนฉันตอนสาวๆ เลยนะ ฉันชื่อคำแปง
เช้าวันรุ่งขึ้น นิดหน่อยนั่งนิ่งในศาลาวัด มือเย็นเฉียบ เธอนั่งนึกถึงภาพความฝันแปลกๆ หญิงสาวสวมผ้าซิ่น หวีผมอยู่ริมแม่น้ำ ชายหนุ่มในชุดโบราณ ยืนมองเธอจากเงาไม้
เคน คุณเคยฝันแบบนี้ไหม
เธอถาม ฝันถึงผู้หญิงที่เหมือนเธอในชุดเก่า
ใช่ครับ ทุกคืนพระจันทร์ดับ ผมฝันแบบนั้นมาตั้งแต่เด็ก
ทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่า บางอย่างโยงพวกเขาเข้ากับแม่คำแปง มากกว่าที่คิด นิดหน่อย อาจไม่ได้มาแค่บันทึกเรื่องผี เธออาจถูกดึงกลับมา เพื่อจบคำสาปที่เริ่มจากความรักในอดีตชาติ นิดหน่อยนั่งอ่านสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง ที่เธอพบในกล่องไม้ใต้พื้นเรือน กระดาษกรอบเหลือง ตัวหนังสือหวัดสวยเขียนด้วยหมึกซึม มีวันที่กำกับไว้ว่า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ วันนี้ สินกลับมาจากทุ่ง ข้าทำแกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าให้กิน เขายังยิ้มเหมือนเดิม ยังพูดว่า ข้าสวยที่สุดในโลก หากวันไหนข้าหายไป เขาขอตามข้าไปจนตาย ชื่อคนเขียนคือคำแปง น้ำหมึกบางบรรทัดเล็กคล้ายหยดน้ำตา นิดหน่อยอ่านแล้วรู้สึก เหมือนหัวใจบีบรัดแน่น ราวกับมันคือคำพูดของเธอเอง ในฝัน เธอกลายเป็นหญิงสาวในชุดซิ่น ผมยาวสยาย หวีผมอยู่ริมแม่น้ำ มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เขาใส่โจงกระเบน ผ้าคาดเอว และมีแววตาสีเขียวเทาเหมือนหยก เขาเรียกเธอว่า
คำแปง ข้ากลับมาแล้ว
หญิงสาวยิ้ม น้ำตาไหล แล้วพูดว่า
สัญญานะ ว่าครั้งนี้จะไม่ทิ้งข้าอีก
ชายหนุ่มนิ่ง ก่อนจะยกมือสัมผัสแก้มเธอเบาๆ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้กอดกัน เสียงแหลมแทรกเข้ามา อย่าเชื่อมัน มันทิ้งเจ้ามาแล้วครั้งหนึ่ง มันจะทิ้งเจ้าอีก นิดหน่อยสะดุ้งตื่น เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของคำแปง แต่มันเป็นเสียงของวิญญาณผีแม่ม่าย เหมือนคนอีกคนหนึ่งในตัวคำแปง ที่ยังโกรธ ยังเสียใจ และยังอาฆาต วันต่อมา นิดหน่อยเล่าความฝันให้เคนฟัง ชายหนุ่มหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด
ผมฝันแบบเดียวกันทุกคืน แต่ในฝัน ผมวิ่งหนี ผมไม่กล้ากลับไปหาคำแปง
เขายอมรับว่าตอนเด็ก เขาเคยนอนละเมอพูดภาษาถิ่นเก่า ทั้งที่ไม่เคยเรียน และยังเคยวาดภาพ ผู้หญิงผมยาวนั่งร้องไห้ใต้ต้นสะเดา และทุกครั้งที่ใกล้วันเกิดของเขา เขาจะฝันถึงการจากไป
บางทีผมอาจเป็นศิลผัวของคำแปงที่ตายจากเธอไป
นิดหน่อยเริ่มเข้าใจว่า แม่คำแปงในตอนนี้ ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา เธอคือวิญญาณของหญิงสาวผู้ถูกหักหลัง หัวใจของเธอแตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังคงรอศิลกลับมา ส่วนหนึ่งกลับกลายเป็นผีแม่ม่ายที่ตามฆ่าชายอื่นเพื่อชำระแค้น และเธอนิดหน่อย อาจไม่ใช่แค่ผู้สื่อข่าวธรรมดา แต่คือ จิตเดิมของคำแปง ที่กลับมาเพื่อเผชิญหน้า กับความจริงอีกครั้ง คืนพระจันทร์เต็มดวง แปลกประหลาดที่สุดในรอบปี กลับกลายเป็นคืนที่หมู่บ้านเงียบงัน จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง นิดหน่อยและเคน ยืนอยู่ใต้ต้นสะเดา ในมือทั้งคู่มีเทียนแดง ด้ายผูกมือ และหม้อน้ำมนต์จากหลวงปู่ที่วัด
เราจะทำพิธีคืนจิตปลดปล่อยคำแปง ถ้าเธอคือคำแปงจริง และฉันคือศิลเราต้องยอมรับกรรมร่วมกัน
นิดหน่อยพยักหน้า
ฉันไม่กลัวเธออีกแล้ว คำแปง ฉันรู้ว่าที่เธอกลายเป็นวิญญาณ ที่ไม่ยอมไปเกิด เพราะเธอรักจนเจ็บเกินจะจากไปเฉยๆ
พวกเขาเริ่มสวดบทส่งวิญญาณ แต่ทันใดนั้นลมแรงจนเทียนดับ วิญญาณคำแปงปรากฏกาย หญิงสาวผมยาวในชุดซิ่นโบราณ ผิวซีดนวล ดวงตาเปื้อนน้ำตา แต่แฝงไว้ด้วยพลังแค้นมหาศาล
ข้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน
เธอเดินไปหาเคน มือยื่นออกมา
ครั้งนี้เจ้าจะอยู่กับข้าใช่ไหม
เคนก้าวเข้าไปจับมือเธอ แล้วพูดว่า
ข้าขอโทษที่จากไป ข้ายอมอยู่กับเจ้า แต่ขอให้ปล่อยคนอื่นไปเถอะ
ดวงตาคำแปงสั่นไหว ภาพชาวบ้านที่ต้องจากไปเพราะคำสาปของเธอ ปรากฏรอบต้นไม้ ทั้งสิบสามคน ยืนเงียบรอการปลดปล่อย
ถ้าเจ้ากลับมาเพราะรัก ข้าจะพาเจ้ากลับไปพร้อมข้า
ทันใดนั้น นิดหน่อยก้าวออกมา เธอยกหม้อน้ำมนต์เทราดร่างทั้งคู่ พร้อมท่องบทปลดปล่อย
สัญญาใดที่ไม่ควรเกิด ขอให้แตกดับ ความแค้นใดที่ผูกไว้กับดิน ขอให้ละลายไปกับลม จงกลับสู่ที่มา กลับสู่วิญญาณเดิมของเจ้า คำแปง
แสงสีทองสว่างจ้า คำแปงร้องไห้ด้วยความสุขครั้งสุดท้าย ก่อนร่างจะกลายเป็นกลีบจำปีล่องลอยบนลม เสียงของเธอกระซิบแผ่ว
ขอบใจที่ยังจำข้าได้ ข้าจะไม่ล่าผู้ใดอีก ข้าจะรอเขาในที่ซึ่งสงบ
หลังคืนนั้น ไม่มีชายคนไหนในหมู่บ้านจากไปแบบผิดธรรมชาติอีก กลิ่นจำปีใต้ต้นสะเดาหายไป เรือนร้างถูกล้อมรั้วปิด และไม่มีใครพูดถึงคำแปงอีกเลย นิดหน่อยกลับกรุงเทพ พร้อมคลิปสุดท้าย ที่เธอไม่เคยเผยแพร่ คลิปที่คำแปงปรากฏตัว หยดน้ำตาไหลก่อนจะยิ้มให้กล้อง จงรักให้มากพอ ที่จะไม่ผูกใครไว้ กับความเจ็บปวด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ